ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เข้าใหม่นะครับ คันนี้ท็อปสุดเลยได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ปี สองพันสิบหก สีดำเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ออปชั่นจัดมาให้เต็มระบบเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์หน้ามีให้ สี่ จุดด้วยกันตัดหมอกมาคู่หนึ่งคันนี้ได้ล็อกเลนมาด้วย ด้านข้างล้อแม็กเดิมโรงงาน สิบเก้า นิ้วยางมิชลินด้วยนะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวกันศาสตร์มีให้ สี่ บาน ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อท็อปสุดเลยนะครับ ด้านท้ายเต็มระบบสปอยเลอร์หลังไฟเบรกที่สามปัดฝนหลัง ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตรงรุ่น คันนี้ขับ สี่ ด้วย มีกล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังมีให้ สี่ จุดด้วยกันนะ มาที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ คอนโซลอยู่ภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานลำโพง Bose เต็มระบบเลย พวงมาลัย multifunction ดี วี ดี เดิมจากโรงงานนะครับ แอร์ดิจิตอล เกียร์ออโต้ มี shift lock สามารถจอดแปะได้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสีดำ เป็นแบบปรับไฟฟ้า memory สองตำแหน่ง ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด ด้านหลังตามสไตล์ suv ก็ขนสัมภาระได้จุกๆ แบบนี้เลย มาที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห อย่างเนียนเลย เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทแก้มซ้ายขวา ไม่เคยแกะเลยนะครับ รอยอาร์คห้างยังอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเลย มีปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วย อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างสมบูรณ์สุดๆ ใครมองหารถ suv ไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลยเอาไปที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่าง หก เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย